ฮัลโหลเพื่อนๆสวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับกับน้องไหวมะเขือม่วงนะครับผมเพื่อนๆกับช่องไม่ไหวบอกไหว Channel นะครับโอเควันนี้เรายังอยู่กันที่หน้าเว็บ sand24h.com นะครับเพื่อนๆเราจะมาลองเล่นเกม Fortune Ox ใน งบประมาณ 90,000 บาทนะเพื่อนๆโอเคเรามา เดี๋ยวน้องไหวมะเขือม่วงขอแบบลองดวงของน้องไหววันนี้ก่อนนะครับผม bet ต่ำๆไปก่อนนะเพื่อนๆลองสัก30ตาดูนะว่าแม่งมันจะโอ้โห เข้ามาเปิดเกมมานี่คือแบบ หลอกล่อเลยนะ เช็คดวงก่อนเช็คดวงก่อนเพื่อน ยังไม่เข้านะอู้โอ้โหเข้าไหมส้มส้มอีไม่เข้าโอ้ย ไอ้นี่ไงมาแล้ว โอ้โหเข้ายากแล้ววันนี้เข้ายากเลยเพื่อนบอกก่อนว่าวันนี้เข้ายากจริง อ๋อ รอไป 3,000 แล้วเพื่อนรอไป 3,000 แล้วครับผม ไม่เข้าเลยเพื่อนไม่เข้าเลยจริงๆมาแล้วอู้ 2,400 เหี้ย 2,400 แต่นานทีมึงเข้าทีอะถามว่าคุ้มไหมก็ไม่คุ้มอะ อ้าว สรุปคือ ดวงไม่ดีนะเพื่อน เล่นตาต่ำๆไปก่อนนะครับผมโอ้โหเหี้ยกูเบ็ดลงเสือกเข้า แล้วถ้ากูเบ็ดขึ้นมันจะเข้าไหมอะ ไม่เข้าอะ จัดมา โอ้โหเข้า40 บาท เข้าทุนนะ อ่ะเบ็ดขึ้นแม่งเลยครับผมจะแม็กไหมไม่แม็กไม่แม็ก200พอ เอ้ยเกือบ อ้าวมาแล้วจ้ามาแล้วจ้า 2,000 นะ โอ้โห เข้ายากเพื่อนๆวันนี้แม่งดวงไม่ค่อยดีเลย โอ้มาแล้ว แม่งชอบมาล่อกูนะมึงชอบมาล่อกูนะเว้ย เข้ายากเพื่อนเข้ายาก400แม่งกูเบรกขึ้นเลยครับผม เป็นไงเป็นกันมา กูออจัดออโต้ไปเลย50มาเป็นไงเป็นกันเอามา โอ้ โหเท่าไหร่อ่ะ เหมือน20,000ใช่ปะ เฮ้ยเฮ้ยมาไอ้น้ำเงินมาอีไม่เข้าโอ้โหเสียดายมากเลยอ่ะ อุ้ย เฮ้ยเพื่อนๆเท่าไหร่ เท่าไหร่หมื่นกว่าหมื่น อีเหี้ย14,000 15,000 16,000เท่าไหร่ เท่าไหร่ ไอ้20,000 20,000 20,000 24,000เว้ย กูพอแล้ว พอก่อนกูพอก่อนกูพอก่อน โอ้ยเพื่อนๆพอแค่นี้พอแค่นี้เราไม่โลภเราไม่โลภโอเคปะ โอเคเพื่อน กำไรเมื่อกี้มันแตกอยู่24,000แต่ว่า ตอนนี้มันยอดมันเมื่อกี้เราลงทุนไป 90,000 ใช่ป่ะตอนนี้มันได้แสนกับอีก 7,000 โอเคพอแค่นี้แหละเพื่อนโลภมากลาภหาย แต่แค่นี้แม่งกูดีใจแล้วโอเคครับผมแล้วเจอกันต่อไปคลิปหน้านะเพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องไหวมะเขือม่วงด้วยครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ